มีการรายงานนะคะ Top Artist ค่ะ ศิลปินสูงสุดนะคะที่ทำยอดขายอัลบั้มได้มากที่สุดของ YG บน Gaon นะคะ ประจำปี 2021 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ นั่นก็คือน้องลิซ่า Blackpink ของเรานั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าไม่ผิดนะคะจากที่เคยทราบๆกันนะคะที่มีการรายงานกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ โดยทาง Gaon ค่ะรายงานว่านะคะลิซ่าค่ะมียอดขายอยู่ที่นะคะ 783,919 อัลบั้มนั่นเองนะคะ กับโซโล่ครั้งนี้ของเธอค่ะ ซึ่งก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอยู่ที่ 29.3% นั่นเองนะคะ ของศิลปิน YG ปีที่แล้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะโรเซ่นะคะกับอัลบั้ม R ของเธอค่ะ ยอดขายบน Gaon นะคะก็อยู่ที่ 626,874 อัลบั้มนั่นเองนะคะ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 23.4% นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ 3 ค่ะ ก็เป็นของ Blackpink ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กับยอดขายต่างๆนะคะของพวกเธอค่ะ อยู่ที่ 446,306 อัลบั้มนะคะ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 16.7%ค่ะ ส่วนวง Treasure นะคะอยู่ในอันดับที่ 4 ค่ะ ขายได้ 417,550 อัลบั้มนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะอยู่ที่ 15.6%ค่ะ ส่วนอันยิบย่อยนะคะก็จะมีค่ะ คังซึงยุนนะคะอยู่ที่ 4.5%นะคะ ตามมาด้วยมิโนเนาะอยู่ที่ 3.7%ค่ะ โซมีก็อยู่ที่ 2.2%นะคะ ส่วนของเจนนี่อยู่ที่ 2.1%นะคะ แล้วก็บ๊อบบี้ค่ะอยู่ที่ 2.1%ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะคะในชาร์ตทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะคะรายได้เกินครึ่งของ YG ปีที่แล้วนะคะก็มาจากสาวๆ Blackpink ของเรานั่นเองค่ะ ที่เป็นรายได้หลักนะคะ ดังนั้นที่มีข่าวนะคะว่าพวกเธอค่ะแบกค่ายนะคะเป็นเสาหลักของค่ายเนี่ยก็คงจะไม่เกินจริงนะคะ ก็ดูได้จากชาร์ตตรงนี้ค่ะ เห็นเขามาทำชาร์ตนะทำให้ดูง่ายๆนะแอดก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งละกันค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นค่ะจากทาง Gaon Chart นะคะเขาก็มีการรายงานนะคะผลของการขายอัลบั้มต่างๆค่ะของ YG ปีที่แล้วค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้ดูค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า